มาละ สวัสดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม FearstoFathom Home Alone นะคะ อ่านแบบไทยๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับอยู่ในบ้านคนเดียวนะคะ เด็กวัย 14 ถ้าวัย 15 ก็จะเป็นสาวรำวงนะคะ
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงจะใส่กระโปรง
อยู่ในบ้านคนเดียว เงาๆเปลี่ยวๆบอกว่ามันเป็นเกมสยองขวัญทางด้านจิตวิทยานะคะ ที่แบบจะต้องเปิดโปงเนื้อเรื่องสั้นๆที่แบบ เล่าโดยผู้รอดชีวิตนะคะ คุณกำลังจะเล่นตอนแรก อีกตอนกำลังจะมา ก็อันนี้เป็น episode 1นะคะ ก็ต้องรอต่อไปว่า episode 2จะเป็นยังไง เอาจริง episode 1ก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย น่ากลัวว่ะ แค่เสียงดนตรีก็น่ากลัวแล้วอะ เอาเลยแล้วกันนะ ตั้งสติก่อนโอเค พร้อมละ
FearstoFathom Episode 1 Home Alone 12 กรกฎาคม เรื่องนี้มันไม่ใช่นิยายที่ฉันแต่งขึ้น ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี ขอโทษด้วยที่ฉันไม่มีทักษะในการเล่าเรื่องดีขนาดนั้น ฉันจะเริ่มเล่าให้ฟัง มันเป็นช่วงกลางฤดูร้อน พ่อแม่ของฉันได้ไปทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งหมายความว่าฉันต้องอยู่คนเดียวตลอดทั้งสุดสัปดาห์นั้น และฉันก็รู้สึกเหมือนว่าตารางการนอนของฉันมันยุ่งเหยิงมากในเวลานี้ ฉันจะนอนและตื่นขึ้นมาเกือบทุกเวลาของวัน ถึงแม้ว่าฉันจะวางแผนและแก้ไขมันแล้วก็เหอะ
วันนี้เจ็บคอเล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นผลมาจากเกม The House หรือว่ากินทุเรียนไปเมื่อวานก็ไม่รู้ ถามจริงนี่เสียงนาฬิกาปลุกหรือแบบ เตือนภัยไฟไหม้วะ เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบๆคนเดียวและไม่อยาก ตื่นขึ้นพบใครโอ้ทำไมมันมืดขนาดนี้วะ เปิดไฟได้ไหมมืดมากเลยวะ ความจัดแม่นะคะ เดี๋ยวเลยวะ เมื่อไหร่พ่อแม่จะกลับมา พ่อกับแม่จะกลับมาวันจันทร์นะที่รัก ทำไมไม่ได้บอกไว้ก่อนอ่ะ ว่าจะกลับวันนั้นน่ะ โธ่ ดูแลตัวเองด้วยนะ หลับให้ตรงเวลาด้วย หนูหวังว่าจะได้ Xbox อย่างที่แม่สัญญาไว้นะ มี Xbox ด้วย หมายถึงถ้าแม่ได้รับส่วนลดนั่นน่ะนะ หนูเชิญเมสันและจอร์จมาค้างที่บ้านได้ปะ มาทำการบ้านอ่ะ ถ้าต้องการอะไรเพิ่มก็โทรหาแม่ละกัน แล้วก็ไปดูด้วยว่าประตูม่านอะไรอย่างนั้นมันปิดเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า ดูแลตัวเองด้วย แน่นอนครับแม่ พ่อกับแม่อาจจะกลับมาตอนเย็นวันอาทิตย์นะ โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ผม14แล้วนะ ผมคิดว่าจะงีบซะหน่อยอ่ะ บางทีอยากจะกินพิซซ่าสั่งพิซซ่าได้ไหมแม่ ไม่ต้องสั่งอะไรทั้งนั้นแหละ มีลาซานญ่าให้แกกินตอนเช้านี้อยู่ ไปดูในตู้เย็นซะ กะจะกินพิซซ่าซะหน่อยแม่โห ไม่เปลืองเท่าไหร่หรอก แค่พิซซ่าเองโห นี่ชื่ออะไร มา สัน โอลิเวอร์เหรอ น่าจะเป็นเพื่อนหรือเปล่า
Yo what's up พรุ่งนี้นายจะไปหาเจสสิก้าไหม ใช่ ฉันได้ยินว่าจอร์จก็จะไปเหมือนกัน อ๋อ ทำไมเหรอ เมื่อวานนายไม่ได้ไปหาเธอเหรอ เปล่า เธอไม่ได้มานี่ สงสัยฉันคงไม่ได้สำคัญอะไรกับเธอมั้ง เฮ้ย นายอะสำคัญ เว้นแต่นายไม่ได้สนใจเธอหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างอยู่กับเธอหรือเปล่า ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่าคะ ไม่น่าจะแปลถูก อ่านแล้วไม่เข้าใจเอง งั้นฉันคงก็เป็นพลังงานสินะ <laughs>
ไปกำบ้านวิชาเคมีอ่ะ ใช่ บ้าจริง ฉันลืมว่าคืนนี้อาจจะต้องทำมัน เหมือนกัน พ่อแม่ฉันออกไปข้างนอกกลางคืนนี้อยากมาไหม พวกแกเล่นมาริโอคาร์ทได้นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวฉันจะบอกอีกที เค โทรหาจอร์จด้วยแล้วกัน เพื่อนก็ตอบมาว่า เอ้ย ฉันสัญญาไม่ได้นะเพื่อนว่าบางทีอาจจะ ต้องไปทำอะไรกับเน็ตเหรอ เน็ตเปล่า อ้าว เพื่อนทิ้ง เอ้า อยู่คนเดียว โอ้ กลัวนะเนี่ย ไม่ต้องอยู่คนเดียวนะ โอเค มาล่อกันแล้วเพื่อนก็ไม่มาหาอีก ก็ <laughs> อยู่คนเดียวเหรอวะ นี้เราเล่นเกมนี้ตอนตี 5นะคะ อาจจะมีแม่มา jump scare อยู่ข้างหลัง <laughs> เพื่อมาตีหัวกระบาลก็อย่าหาทำเล่นช่วงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นคำเตือนไว้ว่าอย่าทำตามแล้วกัน แม่บอกลาซานญ่าอยู่ในตู้เย็น ลาซานญ่า มันกำลังเย็นอยู่ ปิดประตูไงวะ จิ โอเค ปิด แล้วจะ โอ๊ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตกพื้นไม่ถึง1 นาที กินได้อยู่ รอใช่ไหม เสียงไมโครเวฟเหรอ ต้องดูแก๊งการ์ตูนแล้วปะเอ้า มันเปิดโทรทัศน์ไงวะ มันนั่งนี่ไม่ได้อะ ไป มันต้องไปกดโทรทัศน์ มันไม่มีรีโมทเหรอวะ เออ เปลี่ยนช่องได้ไหม โอ้ย ดูได้ช่องเดียว ใช้เครือข่ายเลยนะ เออ นั่งละ กิลาอิตาลากิมาซึ ไม่มีน้ำเลยวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยใคร เดี๋ยวใครขึ้นมาในบ้านอ่ะ กูก็ยังเคี้ยวต่อไป เคี้ยวด้วยความอร่อยอร่อย ในขณะสถานการณ์ กูก็ยังเคี้ยวต่อ กินแม่งให้หมดก่อนแล้วกัน กูรู้ว่ามึงชอบทีวี แต่แบบ มึงควรกิน รีบกินให้หมดว่ามึงไม่เห็นจริงๆหรอว่ามันมีคนขึ้นบ้านมาแล้วอะ ไอ้เหี้ย ปล่อยให้อยู่คนเดียว โอ้ รีบกินให้หมดเลยแม่ง เออ ไว้ตรงนี้แหละแม่ง ชิบหาย แป๊บนึง แป๊บนึง เพื่อนทักมาบอกว่าอะไรวะเนี่ย เราว่าเราต้องยกเลิกมันนะเพื่อน มันมีบางอย่างเกิดขึ้น อะไรล่ะ แต่คุณมาที่บ้าน แต่มึงมา เอ่ย <laughs> เดี๋ยวก็ใช้คำว่ามึง แต่แกมาที่บ้านเจสสิก้าได้นะ มาได้ยังไงอ่ะ กูออกไป กูเจอแน่ๆอ่ะเพื่อน มัน เพื่อนมึงไม่รู้ว่า กูเจออะไรอ่ะ สตีฟอ่ะ สตีฟอ่ะ มันขึ้นบ้าน โอ้ย เข้ามาทางไหนวะถาม โอ้โห ประตูเปิดต่อหน้าขนาดนี้ ว่าในบ้านแม่งไม่ปลอดภัยหรือว่าต้องออกไปข้างนอกวะเนี่ย ถ้าสมมติขึ้นไปแล้ว เจอเลยปะเนี่ย นอนห้องแม่ได้ไหม เฮ้ย ประตูมันเปิด กูว่าเจอแน่ๆ ห้องตัวเองเนี่ยแหละ โจรอีเวน ห้องกูมันไม่มีอะไรเลย มันมีแต่การบ้านเคมี มึง เข้ามาทำไม มึงจะขโมยการบ้านเคมีกูเหรอ อะไรเนี่ยขอโทษทีไหม ต้องเจอ ขอโทษทีไหมที่ไม่ได้ไปอย่าลืมเคมีล่ะเย็นๆเพื่อนดีแล้วฉันจะกลับไปที่เตียงหลังจากทำ เคมีอะนะไม้เอ้ยไอ้ไม้พงศธรใช่ปะวะไม่เห็นจริงๆเหรอวะว่ามันมีคนขึ้นมาเมื่อกี้ ไอ้ไม้สายตา เป็นเด็กนะเว้ย สายตาสั้นเหรอ ทำก่อนแล้วกันขโมยการบ้านเคมีกูปะนะเที่ยงคืนแล้วมั้ง มึงทำยัน เที่ยงเลยเหรอ แถวบ้านมึงนี่ไม่เคยสว่างเลยนะไหม ไปนอนแล้วอะไรอีก อะไรอย่าตื่นสายเกินล่ะรู้แล้ว แม่ไม่ควรได้ยินว่า อะไรเนี่ยแม่ไม่ควรจะได้ยินจากคุณพอลล่านะในครั้งนี้ ข้างบ้านเหรอ แม่ไอ้ข้างบ้านมาห้องหนูก็ได้แม่ โจรขึ้นบ้าน แล้วแม่ เฮ้ย จะต้องนอนสภาพที่แบบเห็นโจรขึ้นบันไดมาแล้วนะ เอ้ยตีหนึ่ง บอกว่ามึงตื่นมา มึงไม่หิวน้ำเลยตอนนี้ วันหลังมึงก็เอาน้ำขึ้นมาบนห้องไม่ได้เหรอวะ ปวดฉี่มึงก็ฉี่ในห้องเนี่ยแหละ โอ้โหเสียง สถานการณ์โอ้โห ต้องไปกินน้ำตอนนี้นะ โอ้โห อันนี้ในแก้วมันไม่มีน้ำเลยเหรอ เปิดไฟได้ไหม จะกลัวเปลืองไฟเลยขนาดนั้นปะ กินรีบกลับแล้วกัน หิวน้ำในตอนนี้วะเนี่ยโอ้ เอาน้ำอีกขวดไปได้ปะ เอาน้ำอีกขวดไปเลยอ่ะ มึงจะได้ไม่ต้อง ไม่รู้กูถือว่ากูได้กินน้ำแล้วกูต้องได้นอนแล้วนะทีเนี้ย อะไรอีกแม่ ไม่ทำไมอีก ใครอยู่หน้าประตู กูไม่รู้ อยู่แต่ แม่ เฮ้ย แม่กลับมา ไม่รู้แม่หนูไม่รู้ จะโผล่มาใต้เตียงนะ ขอโทษนะผีใต้เตียงวันนี้ขอบีบเบียนนอนด้วยแล้วกันกูกลัวโจรมากกว่าผีเลยตอนเนี้ย เฮ้ย ใครเลื่อนโต๊ะข้างล่างมึงเลื่อนเบาๆได้ไหมบ้านกูเป็นรอยมึงรู้ไหมเนี่ย ว่าน้ำบ้วนใส่ขวดไว้เรียบร้อย มาปุ๊บเจอแน่กูเพิ่งกินทุเรียนไปเอง มึงเหม็นทุเรียนตายแน่ เพิ่งส่งอะไรมาตอนนี้ บอกว่าเขาแอบเดินผ่านหน้าต่าง เราจะเรียกตำรวจ ควรเรียกเว้ยควรเรียกตั้งนานแล้วลิ้นพันกันแล้วนะแม่ง เด็กๆลืมล็อกประตูทุกห้องแล้วซ่อนในห้อง อย่าเปิดประตูแม่ว่า โอเคหนูจะฟังแม่ อยู่ในห้อง ซ่อนตัว เมื่อกี้นี้ก็ซ่อนตั้งนานไม่รู้จักจะแจ้งตำรวจ แม่ หน้าต่างแตกไปอีกใบแล้ว อย่ามาทำ อย่างนี้มุกส่งพิซซ่ากูไม่เชื่อมึงหรอกแม่กูทำลาซานญ่าให้กูกินแล้ว อะไรอีก แม่ เขาเป็นใครแม่ ได้ยินเธอไหม ได้ยิน พอล่าอยู่ที่ประตู แม่เสียใจด้วยนะที่รัก มึงปาหินเข้ามาขนาดนั้นแล้วมึงก็เข้ามาเลยว่ามึงจะกดกิ่งทำเป็นมีมารยาททำมะเขืออะไร มึงอย่ามา มึงต้องการเรียกกูกูรู้มุกอะไร ใช่ไหม ใครจะไป กูต้องไปดูไหมเนี่ย แต่แม่บอกว่า yeah ไปดู ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่เสียใจด้วย <laughs> แม่เหมือนรู้ว่ากูจะตาย แม่ตำรวจมันมาจริงไหมเนี่ย จะโทรหาตำรวจจริงๆมั้ยเนี่ย แม่งบั๊กเป็นแบบ <laughs> ช้าๆเลยเมื่อกี้ ลงไปดูแม่งละ ตึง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  จะ มึงจะกระทืบผาทำไมวะ มึงจะกระทืบเท้าทำไม แบบกูอยู่นี่นะทุกคนกูอยู่นี่ มันมีสองคนมั้ยเนี่ยอีกคนนึงแบบกดกิ่งแล้วอีกคนนึงก็แบบมาเลื่อนโต๊ะมาแบบปาแก้วให้แตกไงเหมือนแบบ บุกลุกว่ากูมาแล้วนะปาแก้วไปหนึ่งปาแก้วไปสอง เฮ้ยน่าหงุดหงิดจริงๆโจรสมัยนี้ พูด เอ้ย ไม่รู้ รู้เลยงั้นกูอยู่ใต้เตียงกูแอบที่เดิมมึงไม่เห็นกูแน่ ผีใต้เตียงหลอกมึงแน่ๆมันมีสองคนเหรออุ้ยคนนึงมันกดกิ่งทำมะเขือเลย เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจมาแล้ว ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย เฮ้ย กว่าจะรอด ตำรวจ มันอยู่ในบ้าน จับมันไปยัง ไม่ใช่เดินไปแล้วแบบ อ่ะตกใจ ตำรวจมันยืนขวางหน้าบ้านหนู มันมีสองร่างตำรวจมันมีสองร่าง